หนึ่งเข้าใจขั้นตอนตรงเนี้ย ขั้นตอน ทวินเฟลมมีอะไรอ่ะมามาเจอความสุขที่มันจอมปลอมก่อนนะคะ มาเป็นความสุขที่สุขไม่จริงนะคะ รักรักไร้เงื่อนไข เราก็ต้องมาเข้าใจว่าเราต้องรักแบบไหน ขั้นตอนต่อไปก็คือในการกระเทาะปมนะคะไอเนี้ยกระเทาะปมว่าต้องมาเรียนรู้เรื่องอะไรเรื่องกระจกสะท้อนนะคะ และไอ้ปมนี้ที่เรามีมาเนี่ยมันเกิดมาจากได้ได้ยังไงก็เกิดมาจาก soul plan ของเรานะคะวาระกรรมของเราที่เขียนมาเป็น soul plan อันเนี้ยแล้วคนต่างๆที่เข้ามากระเทาะเราน่ะเขาจะมากระเทาะเราแบบไหนแล้วเราต้องมาเยียวยาตัวเองในรูปแบบไหนนะคะแล้วต้องมาทำความเข้าใจคู่ twin เราแล้วก็มารักไร้เงื่อนไขให้ได้นะคะนี่คือการเยียวยาทั้งหมดเลยนะกระบวนการการเยียวยาเนี่ยอาจจะนานหน่อย นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้นานเท่ากับกระบวนการของการเขาเรียกว่าเอ่อไปเรียนรู้ เพราะว่าพวกเราเนี่ยไปเรียนรู้มาตั้งแต่แบบร้องอุแว่มาอย่างเงี้ยเราก็เรียนรู้ละชุดประสบการณ์ของมิติที่สามที่สั่งสมในตัวเรามาให้เราเป็นคนทั้งสองด้านน่ะมีโลกสองใบอ่ะทั้งด้านมืดและด้านสว่างของเราอ่ะนะคะนั่นแหละค่ะไอ้ part เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเรียนนานหน่อยอาจจะใช้เวลาเป็นสิบ สิบปีเลยนะในการเรียนแล้วก็วิเคราะห์ตรงนี้แล้วพอมาเจอ ทวินเฟลม ปุ๊บเนี่ยให้คุณรู้ว่าการเรียนตรงนั้นน่ะจบแล้วนะแล้วคุณจะต้องมาแหวกตัวเองแล้วนะแล้วต้องมาเยียวยาบางคนก็ใช้เวลาเยียวยา ครึ่งปีนะคะหนึ่งปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าวาระที่คุณพร้อมจะชนน่ะ ชนกับความจริงที่คุณเป็นน่ะมันมีมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าอ่าฉันดับเชื่อเครื่องชนแล้ววันเนี้ยคือแต่พอดับเครื่องชนปุ๊บพอชนไปจริงๆถอยร่วง
อืม
นะคะไม่ไหวเพราะว่าโหพอมามาชำแหละดูอะไอ้ตรงนู้นก็มีจุดบอดตรงนี้ก็มีจุดบอดไอ้นี่ก็เหม็นไอ้นี่ก็เน่านู่นนั่นเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ตราบใดที่คุณยังอายความจริงอยู่นะครับในจิตใจนะ
อืม
ผมจะบอกให้เลยพวกคุณจะไม่ไม่มีวันที่จะเจอความจริงเลย
อะ อะไรคะเคที่ ไปเจออีกช่องมาตะกี้เอ เออะจะริบวิญญาณอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะใจส้ม จะริบวิญญาณก็ ถ้าเขาริบได้ถ้าเขาทำได้ก็ปล่อยเขาทำไป <laughs> ไอ้นี่ไม่เกี่ยวกับพวกเรานะคะเขาอยากจะไปริบวิญญาณใครไปริบดวงจิตใครถ้าเขามีความสามารถไปริบก็ไปริบไปเลยนะคะแต่ทีเนี้ยเราอะ เราอะ เราเป็นจิตแบบไหน เราจะเป็นจิตให้เขาไปริบหรือเปล่านะคะถ้าเราอ่อนถ้าเราไม่แข็งแรงนะคะแล้วเราก็แบบเขาเรียกว่าไม่เท่าทันตัวเองอะเราก็อาจจะเกิดความกลัวตรงนี้แล้วก็เผลอนะคะไหลเข้าไปในกล่องกล่องนั้นที่เขาจะแบบกักเก็บดวงวิญญาณของเราไว้เพื่อที่
คุณ คุณอาจจะกลายไปเป็นลักยมโดยแบบไม่รู้ตัว ลงโหลน้ำมันจันทร์แน่
<laughs> ใช่ ใช่ เคที่บอกว่าเหมือนสร้างความกลัวให้คนอื่นถูกต้องเลยนะคะ ก็มันเป็นเทคนิคและวิธีการของเขาเหล่านั้น คุณต้องสร้างให้ดูให้ดูเอ่อ โลกใบนี้อาจจะไม่ได้ยุติธรรมกับคุณในทุกเรื่อง เพราะว่าเพราะว่าคุณมี soul plan ที่จะมาเรียนรู้นะคะ ใน part ต่างๆ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขามันยุติธรรมที่สุดก็คือ เจอคนละครึ่งทางค่ะ ด้านฝั่งฝั่งฝั่งที่ต้องการให้คนกลัว เขาก็จะทำหน้าที่เต็มที่เพื่อให้ทุกคนกลัวเพื่ออะไรให้ทุกคนไปเป็นทาสเขา ให้ทุกคนไปเข้าอยู่ในกลุ่มเขา ให้ทุกคนไปศิโรราบกับตัวเขา แล้วก็ไปไปหยุดภายใต้ความควบคุมของพวกเขา และไอ้อีกครึ่งทางเนี่ยก็จะเป็นคนเนี่ยที่มันนั่งอยู่แบบเนี้ยแบบตื่นนะเธอก๊อกก๊อกมาดูแลตัวเองนะ อย่าไปเผลอเลยให้ใครเขามาริบดวงจิตดวงวิญญาณของคุณนะ แล้วคุณต้องแก้ไขยังไงอะไรยังไง นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นถัวถัวกันไปก็คือ เราต้องมาดูว่าคนที่อยู่ตรงกลางน่ะที่เขาจะเลือกฝั่งอ่ะ เขาจะเลือกไปฝั่งไหน ถ้าเกิดคุณกลัวคุณก็จะไปฝั่งนู้น แล้วก็ไปเป็นทาสต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไม่เอาละ คือแบบชีวิตแบบนี้ฉันพอละ ที่ผ่านมาก็โดนอะไรไม่รู้ควบคุมทั้งอัตราการเงินนะคะ ความขาดแคลนคนรอบข้าง แล้วแถมมาเจอ twin flame อีก ไปดีกว่าฉัน แต่หลายท่านเนาะ เดินทางสายกลางใช่เลยเคที่นะคะ เคที่เขียนว่าเขาบอกว่าถ้าทำพลังงานไม่ผ่านค่ะ ถ้าทำพลังงานไม่ผ่าน ถูกริบดวงวิญญาณ คือถ้าเรามาพูดในภาษามนุษย์ ก็คุณยังทำความดีไม่เป็นอ่ะ แล้วเวลาคุณตุยไป คุณก็ไปตกนรก มันประมาณเดียวกันนะคะไอเนี้ยประมาณเดียวกัน ก็คือมาสร้างความกลัว ให้คุณจะต้องมาเอ่อทำความดีนะ เพื่อที่จะไม่ต้องไปตกนรก หรือไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยที่เคที่บอกนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าเรารู้ถึงระบบเราเข้าใจอ่ะ แล้วเราจะกลัวไปทำไมนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ทางสายกลางตรงเนี้ย คุณก็ต้องเข้าใจด้วย กว่าที่คุณจะมาสายกลางตรงนี้ได้อ่ะ คุณถลายไปซ้ายหรือไปขวา มากไปหรือน้อยไป ไปทางด้านมืดของตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ด้านสว่างของตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า จนมันเกิดอัตตาอีโก้จนเราผลักตัวเองมาที่ด้านมืด ตาชั่งของเราทั้งสองด้านน่ะ มัน balance กันหรือเปล่า มันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะที่หนักไปไหม เบาไปหรือเปล่า อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเราพิจารณากับจิตของตัวเราเองอะนะ เราก็จะไม่กลัว ทุกคนน่ะมีโอ่งน้ำเป็นของตัวเองนะคะ โอ่งน้ำในที่นี้ก็คือกายสังขารของเรานะคะ ผู้สร้างเขาให้เรามา มาเกิดในท้องแม่นะคะ แล้วก็มาเป็นอย่างนี้โอ่งใบนี้ แล้วก็จิตวิญญาณของเรานะคะ ลงมาปึ้งเพื่อให้เราได้ เขาเรียกว่าขับเคลื่อนโอ่งอันเนี้ยได้นะคะ หรือรถคันเนี้ยนะคะ แล้วก็จิตสำนึกของเรามันเป็นตัวที่เก็บนะคะ ชุดประสบการณ์ต่างๆ ที่เขาเรียกว่าเราเทน้ำใส่โอ่งของเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นโอ่งของเราเราต้องดูแลโอ่งของเราเอง แล้วเกิดเขาเหล่านั้น เขาบอกว่าเขาผ่านแล้วนะคะ เขาดีแล้วจิตใสงดงาม ทุกอย่างเรียบร้อยก็อนุโมทนาเลย สุจะขออนุโมทนาเลยนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนเนี้ยวันเนี้ย บอกตัวเองนะ โอ่งฉัน เดี๋ยวฉันจัดการเอง นะ เดี๋ยวฉันเลือกเองว่าอะไรที่มันเน่าเหม็น ฉันจะไปให้มันอยู่ใต้ใต้ก้นโอ่ง อะไรที่มันใสฉันจะเอาขึ้นมา คือเขาเรียกว่ายอมที่จะมาเผชิญด้วยตัวเองนะคะ ผ่านไม่ผ่านใครตัดสิน บอกเลยว่าผ่านไม่ผ่านใครตัดสิน คุณทุกคนรู้อยู่กับใจ
จะอธิบายให้กระจ่างนะครับคำว่าพลังงานไม่ผ่านตรงนี้พลังงานตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกับจิตใต้สำนึกของเราหรือพลังงานของตัวเราเองนะครับว่าเหมือนกับการที่เราจะปรับเปลี่ยนระดับภพภูมิถ้าเราเปรียบเทียบไปเห็นภาพง่ายๆเราเป็นคนพุทธใช่ไหมหรือเป็นคนศาสนาอะไรก็แล้วแต่เพราะมันอยู่กับเรื่องคุณธรรมถ้าเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาพลังงานเราก็สูงขึ้นถ้าพลังงานเราไม่ผ่านเราก็จะการที่จะขึ้นมิติ
อ่า ใช่
ขยับขึ้นมิติไปมิติที่สูงกว่ามันก็จะเป็นเรื่องยากนะครับ
อืม
มันก็แค่นั้นเองก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การปฏิบัติและทำตัวของเราถ้าเราคิดไม่ดีไอ้จิตที่คิดไม่ดีของเราก็พาเราตกต่ำแต่ถ้าเราคิดดีแล้วนะครับ
อืม ก็เพิ่มสูงขึ้นมากขึ้น
เออเราเราก็เพิ่มสูงขึ้นก็แค่นี้เองมันไม่มีใครที่จะมาสามารถจะมาดึงรั้งหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตัวเราเราเป็นผู้สร้างและเราก็เป็นผู้ดับมันเองครับ
อืม อ่า แล้วเราก็เป็นผู้เลือกด้วย ที่เราจะเอาอะไรใส่ไปในโอ่งใบนี้ของเรา นะคะ ดังนั้น เราจะรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดีที่เราสร้าง ความไม่ดีที่เราสร้างมานะคะ คนรอบตัวอาจจะไม่ได้รู้ แต่คนที่รู้คืออะไร ตัวเรา เพราะฉะนั้นเราโกหกตัวเราเองไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาจัดการกับตัวเรา แล้วเราก็มาตัดสินตัวเราเองได้เลยว่า อ๋อ อันนี้เรา เรายังตัดสินคนอื่นอยู่ไหม ณ วันเนี้ยเรา เราอยู่กับตัวเองหรือเปล่านะคะ เรารู้จักตัวเองหรือยัง คุณรู้จักตัวคุณเองหรือยังว่าคุณเป็นโรคอะไรมา <laughs> คุณไปโดนบาดแผลตรงไหน และคุณยังเจ็บปวดตรงไหนอยู่ และคุณสามารถที่จะ เอ่อ จัดการกับบาดแผลตรงนั้นของคุณได้หรือยังนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าเราเกิดมาบนโลกใบเนี้ยเพื่อพิจารณาในสิ่งที่เราเรียนรู้มาเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ให้คนอื่นมาตัดสินเรานะ เราสามารถที่จะเป็นแพทย์ดูแลตัวเองได้นะคะ ทีนี้ เอ่อ คนเหล่านั้นน่ะที่มาบอกว่า เอ่อ เขาเป็นรักไร้เงื่อนไขแล้วนะ เขา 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 เขาสามารถรู้วาระจิตของคนได้แล้วนะ โน่นนั่นเนี่ย แล้วเขาก็ดูวาระจิต อ่ะ สมมุติเรา เราเป็นคนดีระดับหนึ่งอ่ะ สมมุติเราจิตใจของเราจิตสำนึกเราเริ่มตีขึ้นมาแล้วนะ เริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเหล่านั้นอ่ะ เขายังตัดสินเราอยู่ โอ้ยยังดีไม่พอนะ โน่นนั่นนี่ เราก็แค่เข้าใจว่าแน่นอนค่ะ เรา ถ้าเราดีพอ เรา เราเสร็จแล้ว เราทำงานตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เรา เราเป็นมิติห้าเรียบร้อยแล้ว คำถามที่จะตั้งคำถามแรกก็คือ คนที่ขึ้นมิติห้าเรียบร้อยแล้ว คุณ แล้วคุณจะอยู่ทำไมบนโลกใบนี้ รีบละสังขารเลย สุดจะรีบบอกให้เขา รีบละสังขารแล้วก็กลับไปที่มิติห้าเลยนะคะ จงอย่าอยู่ ถ้าเกิดคุณไม่มีภารกิจอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีภารกิจที่จะต้องมาบอกต่อ มาช่วยเหลือคนต่อ ก็ต้องอย่าสร้างความกลัว แต่ให้สร้างความเข้าใจ เพราะว่าคุณเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว จุดที่เป็นผู้ที่ไม่รู้มาก่อน จุดที่สร้างความเสื่อมให้กับตัวเองมาก่อน วันนี้คุณสูงแล้ว แล้วคุณจะต้องมา เขาเรียกว่าระดับพลังงานความถี่ของคุณสูงแล้วน่ะ แล้วคุณจะต้องมาทำอะไร ก็ต้องมาทำความเข้าใจของคนที่เขายังไม่รู้
ให้สังเกตง่ายๆครับ คนที่ผ่านอารมณ์เหล่านี้ แล้วคนที่รู้จริง
ค่ะ
เขาจะไม่พูดหรือจะไม่สร้างความกลัวใดๆให้กับดวงจิตดวงวิญญาณไหน
ใช่ใช่
เพราะเขารู้ว่าความกลัวเขาเคยผ่านความกลัวมาก่อนจริงเขาต้องรู้ว่าความกลัวมันสร้างให้คนรู้สึกไม่ดีนะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
เวลาที่เขาสอน เวลาที่เขาบอกหรือเขาอธิบาย เขาจะต้องเอาความจริงมาพูด พูดให้เราเข้าใจ
อืม
ให้เราไม่ตกอยู่ในห้วงของความกลัวจนเราไม่กล้าทำอะไรไม่ถูก
ค่ะ
จะต้อง
ใช
ถูกครอบ่งำถูกความเชื่อที่ต้องต้องชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ไม่ใช่
อืม
จะต้องเอาความจริงมาพูดวิธีของการหลุดพ้นวิธีของการหนีเอาตัวรอดวิธีของการใช้ชีวิตยังไงให้เราหลุดพ้นออกจากความทุกข์นั้น นั่นคือสิ่งที่นั้นคือสิ่งที่เขาหมายว่าเขาเผชิญมาจริงนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องการครอบงำที่ไหนเขาก็ใช้กันที่ไหนเขาก็พูดกันมันไม่มีประโยชน์เราไม่ต้องไปฟังเลยฮะถอยเลย
ค่ะ ดังนั้นเอ่อเราจะต้องมาเป็นจิตที่อิสระนะคะ จิตที่อิสระในที่นี้ไม่ใช่อิสระและทำตามใจตัวเอง นั่นคือกิเลสนะ ที่เราจะต้องมาเขาเรียกว่ามาเสริมให้กับตัวเอง แต่จิตอิสระนี้ในที่นี้ก็คืออะไร คือการที่เราเก็บชุดประสบการณ์อะไรบางอย่าง ก่อนที่เราจะเอาเข้าตัว แม้กระทั่งการความคิดนะคะ ความรู้สึกที่คนอื่นเขาโยนใส่เรามา ก่อนที่เราจะรับแรงกระแทกตรงนั้น เราต้องมาพิจารณาก่อนนะคะ พิจารณาโดยใช้แบบใช้อะไรพิจารณา ผู้สร้างนะคะ สร้างกายสังขารนี้มา เพื่อให้เรามีสมอง ก็เราต้องใช้สมองของเราเนี่ยในการพิจารณา แต่ไม่ได้พิจารณาด้วยอารมณ์ เราต้องเข้าใจว่าอ่ะสมองซีกซ้ายของเรา สมองซีกขวาของเราทำอะไรบ้าง ซีกหน้าซีกหลังทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่มนุษย์ของเราอ่ะมันจะตกม้าตุยอ่ะด้วยสมองซีกหลังของเรา เพราะว่าสมองซีกหลังของเราเนี่ยมันเก็บไปด้วยชุดอารมณ์นะคะ ชุดประสบการณ์ ความเจ็บปวดต่างๆน่ะ และไอ้ชุดไอ้สมองซีกหลังเนี่ยนะมันจะส่งตรงมาที่สมองด้านหน้าของเรา ในการที่จะปล่อยพลังงานนั้นออกไปนะคะ ดังนั้นนี่แหละค่ะ เราเรามาอยู่กับตัวเองอะนะคะ มาพิจารณาจิตอิสระของเรา เราก็สามารถทำได้ในรูปแบบของการพิจารณานะคะ นี่ก็คือคนที่เขามีปัญญา ใช้ปัญญาเป็นนะคะ คือไม่ได้มีสมองแค่วางไว้ในกะโหลกของเรา เราเอาตรงเนี้ยออกมาใช้ด้วย อย่างเงี้ยค่ะ โดยที่อันนี้อาจจะพูดตรงและแรงไปนิดนึงนะ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเราต้องเอาเขามาใช้ด้วยค่ะ
เรื่องแนะนำก็คือผมไม่อยากให้ทุกคนไปตกอยู่ในความกลัวนะครับอย่าลืมว่าทุกคนบนโลกนี้เกิดมามีข้อสอบมาแบบเดียวกันตั้งแต่กำเนิดเลยคือความทุกข์
อืม
ความทุกข์นี่แหละดีครับ
ค่ะ
เพราะข้อสอบเนี่ยคือการถ้าเราไม่ไปค้นหาด้วยตัวเองไม่ไปเผชิญกับความทุกข์นั่นเองเราจะไม่รู้สิ่งที่มันสุขจริงๆมันคืออะไร
ค่ะ
เพราะนี่คือชุดประสบการณ์คือข้อสอบที่ทุกคนเกิดมาแล้วได้มาเท่ากันหมดทุกคนนะครับไม่มีใครเกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบในโลกนี้นะฮะต้องไปมิติอื่นเท่านั้นนะฮะเกิดมาแล้วจะสบายเพราะว่าที่นี่คือโรงเรียนฝึกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อา
เราจะข้ามผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อเราเผชิญกับข้อสอบเนี่ย
ใช
ข้อสอบเป็นความทุกข์เนี่ยและเราเข้าใจมันเองไม่มีหนทางหนีนะครับทุกคนต้องก้าวทีละก้าวเดินเข้าไปเรียนรู้กับมันเองนะครับ
่ อืม ใช่ๆ
คนอื่นไม่สามารถมาบอกได้
อืม
มันเป็นทฤษฎีได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้คือทฤษฎีหมด
ทฤษฎี
อ่าแม้กระทั่งคำพูดผมสองคนนี้ก็เป็นทฤษฎีเหมือนกันแต่เราจะข้ามมันได้คือเราลองจับสิ่งเหล่านั้นมาแล้วก็มาพิจารณากันด้วยจิตด้วยใจเราเองปุ๊บแล้วก็ลองเอาข้อสอบเหล่านี้ไปพิจารณาดูถ้ามันใช่เอ้ยมันโอเคเราก็จะค่อยกากบาทถูกไปทีละข้อในการข้ามผ่านความทุกข์ตรงนั้นไปไม่มีใครหรอกว่าเอ้ยใต้ตรงใต้โต๊ะเดี๋ยวขึ้นมิติเลยนู่นนี่ไม่มีฮะ
ทฤษฎี ค่ะ อืม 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 ไม่มี
แม้กระทั่งพระพุทธเจ้ายังต้องลงมาเดินดินอยู่ในวังต้องลงมาเดินดินแล้วเพื่อไปค้นหาความทุกข์เองเลยขนาดท่านเก่งขนาดนั้นท่านมีเงินซื้อข้อสอบได้ถ้าเงินมันใช้ได้จริงมันใช้ไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นตัวอย่างเรามีให้เห็นนะฮะแม้กระทั่งคำว่ารักและเงื่อนไขเนี่ยอ้าวดูอย่างพระคริสต์เนี่ยพระพระเจ้าเยซูยังต้องขนาดโดนตรึงไม้กางเขนน้ำตาร่วงนั้นโดนทิ่มแทงขนาดนั้นยังแสดงให้เห็นว่าฉันยังรักพวกเธออยู่เลย
อืม เออ ไม่ได้ อา ยังอภัยให้ได้
คิดเอาแค่นี้เถอะคือเขามาทำให้เราเห็นว่าการที่เรารักไร้เงื่อนไขการที่เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆแล้วมันคืออะไรแต่ว่าเราไปมองโฟกัสมันผิดจุดแค่นั้นเองเราก็เล่ยไม่เข้าใจเราก็เลยพูดว่าอย่างที่บอกว่าเราชอบกินแต่น้ำหวานไง
ใช อืม
จนวันหนึ่งปุ๊บไอ้ความหวานเนี่ยทำให้เรากลายเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ทำให้เราเจ็บป่วยลงนะ
อืม